เออ เอา ท่านผู้ชมครับถุงผมหาย
Wow.
หายไปไหนวะ ถุงผมนะมันมีไฟแช็กมันมีเบ็ดตกปลา มันมีของอำนวยความสะดวก และน้ำผมก็หายไปด้วย
Oh my god.
สงสัยผมต้องหาที่พักใหม่ละไปเดินทาง โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมานะถึงแม่น้ำนนท์แล้ว โอ้ ซึ่งแม่น้ำนนท์แห่งนี้มันมีปลามากมายเลยแล้วผมก็อาจจะหากินได้แต่ว่า กูไม่อยู่ครับไอ้สัส ซึ่งมันน่าจะเป็นฝีมือคนป่านะ จากการที่ผมเห็นเขื่อนถูกสร้างไว้อยู่
Wow. Oh my god.
แล้วการที่ถุงผมโดนขโมยเนี่ย น่าจะเป็นเพราะ โอเคนะท่านผู้ชมนะดูสิผมเจออะไร มันคือสิ่งที่ชันที่สุดของแม่น้ำนนท์ ซึ่งเราสามารถล่องเรือนี้ หากเรามีเรือนะ เราสามารถล่องไปยังโผล่ยังประเทศซามาดอยดอยดอยได้ ซึ่งอยู่ห่างจากประเทศบิ๊กดองไม่ไกลเอง แต่เราไม่มีเรือเพราะฉะนั้นแล้วเรามาที่นี่เพื่อกินน้ำ โอเคนะท่านผู้ชมนะ ผมไม่มีน้ำกินเลยใช่ ขวดน้ำสักหนึ่งขวดมันก็ไม่มี แล้วเราจะดื่มน้ำจากตรงนี้นะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ นี่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะใช่ไหมท่านผู้ชมนะผมไม่เปียกเลย ใช่เราไม่เปียก ท่านผู้ชมครับผมเจอข้าว ผมเก็บไว้ได้กินหลายวันเลย เม็ดหนึ่งวันกินวันหนึ่งนะ วันนี้ ไอโยละพี่น้องและในที่สุดเราก็ได้มาถึงที่ หมู่บ้านแล้ว เราจะพามาเดินดูก่อน ว้าวทุกท่านครับ นี่มันบ้านคนป่าแสดงว่าแถวนี้ต้องมีคนป่าแน่ๆ
Yes!
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
Ah!
เฮ้ย
Ah! ขึ้นมาเลย Yes! ขึ้นมาเลย
โอ้ อาริกาโตอาริกาโตโอ้ อ่าพวกอาสมาราเครื่องบิโต
ก็ไม่ได้
อ๋อเก็บไม่ได้เด้โอ้
โอ้ย
เขาบอกว่ามันเป็นบ้านเขานะครับมันเป็นอาณาจักรเขาด้วย ครับตอนนี้เราก็ได้สื่อสารกับเขาไปแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาจะพาเราไป เรียนรู้วิถีท้องถิ่นการจับปลานะครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไงเขาบอกว่าต้องตามวิธี ของธรรมทาของธรรมานะครับ เออยูยูโนของธรรมา โอ้ ไอเชี่ยเหลือง ดูสิพวกเขากำลังไปตกปลากันนะ
ภาษาคนป่า
อ๋อนี่คือคนป่าชื่อ อะไรก็ไม่รู้นะ นี่คนป่าตัวนี้ผมรู้ดีเลยผมติดตามเขาเขาชื่อไอเหลือง เดี๋ยวหลังแบบซ้อมซ้อมฝีมืออยู่นะ
หัว
เขากำลังจะไปตกปลากันที่คลองธมา
หัวเลยหัวเลย เจ็บไหมมึง
ใช่คลองธมานะครับ
ฟังเสียงดีซีมึงฟังเสียงดี
ว้าวแล้วผมเจอผลไม้ มันชื่อว่าลูกหน่อยน้อย นะมันชื่อว่าลูกหน่อยน้อยนะ
หน่อยแดงดิ หน่อยแดงหน่อยแดง
เอาละครับตอนนี้นะ เราจะพาทุกท่านนะมาดูนะครับวิถีชีวิตการตกปลานะ ของพวกคนป่านะครับ ซึ่งเขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่า เหยื่อพรม เหยื่อพรมนะเหยื่อพรม นะเนี่ยควางไปแล้วนะเหยื่อพรม ซึ่งเหยื่อพรม
สกิปครับสกิปสกิป
มันสามารถทำให้
มาที่ซิปปิ้งกันนะครับ
ปลานะครับเข้ามานะครับนี่เหยื่อพรมนะครับปลาก็กัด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 นะครับนะ
ที่ซิปปิ้งกันนะครับ ว้าย
โอ้
ซิปปิ้ง
ไม่ใช่ผมจะพูดไม่ได้ นี่เป็นผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะชื่อว่า
น้อยแดง
คัตทิน ซึ่งไอ้ลูกเมื่อกี้นี่ชื่อว่าลูกอะไรนะ
ชื่ออะไรนะชื่อน้อยแดงรู้เมื่อกี้ชื่อน้อย
หน่อย
อ๋อลูกเมื่อกี้นี่ชื่อน้อยแดงนะโอเค
แดง
ทำไมทำไมทำไมจิเจ๊กูสั่น
โอเคนะแค่นี้นะโอเคตอนนี้เราก็ได้มารับชม <laughs> เป็นอะไรครับเนี่ย โอ้ โอ้นี่มันสัตว์เลี้ยงนี่หว่า ใช่ครับ
เฮ้ยกินเนื้อมัน
อ่ามึงเล่นผิดตัวแล้ว มึงเป็นใคร มึงเป็น
ใคร
กูเป็นตำรวจ
ไปจิบไปจิบ
พ่อมึง
ก็นะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ คุณคิดว่าคุณรู้สึกไงบ้างครับ
ควาย
อ่าเขาได้บอกครับว่าคนนี้ครับมันเล่นผิดคนนะครับ
ลายน้ำลายน้ำลายบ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 าย
ซึ่ง คนป่าที่นี่มีประเพณีเล่นน้ำนะครับซึ่งเขาจะทำกันทุกๆวันนี้นะครับ
รอบครับเต็มรอบ
ดื่มด่ำกับ ตอนนี้นะคือสถานที่ที่เรามาตกปลานะ เอามาเราจะมาดูการแข่งขันกัน นะ
สาม สองหนึ่ง ให้ดูไอ้กล้อง
เอาแล้วนะหลังจากที่เราได้อยู่ที่นี่มานานแล้ว ว่าแต่พวกคุณพอจะรู้ไหมว่าเส้นทางเดินทางไปในเมืองไปทางไหน อ๋อเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อไปนะแต่ก่อนจะเดินทางไปก็ ขอทิ้งท้ายคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะ one two three.